สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะที่ 6 มกราคม 2567 นะคะ ปีใหม่กันแล้วเนาะ วันนี้มาลงคลิปให้ช่วงเช้านะคะ จริงๆจะลงให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ อัดคลิปไปเรียบร้อยแล้วแต่ด้านนะคะ ไปลบคลิปนะคะ ลบออกหมดเลย <laughs> ก็เลยรอตอนเช้าทีเดียวเลยแล้วกันนะคะท่านผู้ชม ถ้า สำหรับรอบจัดส่งนะคะ ถ้าแบบว่า ได้ออเดอร์เร็วนะคะ มีหลายออเดอร์ในวันนี้นะคะ ก่อนประมาณ 9 โมง 10 โมงอะค่ะ ก็จะส่งให้วันเสาร์เลย เพราะว่าไปรษณีย์เปิดครึ่งวันนะคะ แต่ถ้าออเดอร์เข้าเหมือนว่าทยอยเข้านะคะ ก็เป็นรอบจัดส่งวันจันทร์นะคะเนาะ เพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยไปรษณีย์บ้านฝ้ายจะปิดนะท่านผู้ชมคะ สำหรับค่าจัดส่งนะคะ เหมา 50 บาทนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ ซื้อครบ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีไปเลยนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในกระถาง 5 นะคะ ใหญ่ๆแล้วนะท่านผู้ชมขา นะคะเนาะ แต่ว่าบางต้นเนี่ยก็จะเหลือแค่ต้นหรือ2ต้นเท่านั้นนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีตู้เนี่ย ในนี้ก็จะโหลงไปอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็ขายไปชุดปีใหม่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วที่ท่านผู้ชมได้รับไปนั่นแหละนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูบอนสีว่าจะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวเปิดด้วย ความหวานตั้งแต่ต้นคลิปไปก่อนเลยละกันนะคะ น้องชื่อว่าแววมยุราค่ะ หน้านี้จะหวานหน่อยนะคะท่านผู้ชมกัดสีแบบชมพูเลยนะคะ มีต้นเดียวนะคะสำหรับแววมยุรานะคะท่านผู้ชม แววมยุรานะคะ กระถาง5ล้นๆแล้วนะคะ สูงๆแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0864096617 นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0931670128 นะคะ เบอร์ที่โทรได้เนี่ยจะแอดไลน์ไม่ได้ ส่วนเบอร์ที่แอดไลน์ได้จะโทรไม่ติดนะคะ ซิมเสียเนาะ ก็ตัวนี้น้องคือแววมยุราค่ะ มีต้นเดียวนะคะ ไซส์นี้นะคะ 100 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ สนใจโทรมาจับจองเป็นเจ้าของน้องกันได้เลยนะคะ ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว วันนี้เปิดด้วยความหวานๆนะคะ เพราะว่าจะเล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ย หลังจากฝ้ายกลับมาจากทำงานนะคะ ก็แวะไปงานแต่งงาน เพื่อนของพี่สาวนะคะ เป็นพี่สาวที่แสนดีมากๆเลยนะคะ สนิทกันนะคะ ก็คือว่า พี่เขานับถือศาสนาคริสต์นะคะ แล้วทีนี้จะมี การโยนดอกไม้นะคะ ก็คือคนไปแย่งกันหลายคนเลยท่านผู้ชมค่ะเป็น10เลยนะ แล้วฝ้ายก็อยู่ริมด้วย คือในใจตอนแรกนะคะ ก็บอกพี่สาวไปแล้วว่าวันนี้จะไปเอาดอกไม้ ตอนแรกก็ขนลุกซู่เลยค่ะท่านผู้ชมเหมือนจะไปไม่ทันเนาะ พอไปเท่านั้นแหละค่ะ เจ้าสาวเดินออกจากโบสถ์พอดี มาถึงช็อตโยนดอกไม้ค่ะ ดอกไม้เข้ามือฝ้ายค่ะท่านผู้ชมช่อโตๆเลย กระโดดจ้ำดีใจไปประมาณ 4-5 ทีเลยค่ะท่านผู้ชม อะไรมันจะ เข้ามือขนาดนี้นะคะ ดีใจมากๆเลยได้ดอกไม้สวยๆนะท่านผู้ชม นะคะ ก็เลยวันนี้ขออนุญาตเปิดด้วยความหวานซะหน่อยนะคะท่านผู้ชมแววมายุรา100บาทนะคะ ยังหวานไม่พอนะคะ ไปกันที่ต้น หลวงพ่อพูนก่อนนะคะ หลวงพ่อพูนนะคะ ตัวนี้จะเป็นออกใบแผงยาวๆหน่อยนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้150บาทนะคะ150บาท บอนใบยาวนะคะ กัดชมพูมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าจะเป็นใบแบบนี้ นะคะนี่ ต้นนี้200บาทนะคะ ถือว่าคุ้มอยู่นะท่านผู้ชมเพราะน้องไม่เล็กนะคะ น้องก็นะไม่เล็กนะคะ น้องจัดว่าโอเคเลยแหละ200บาทสำหรับหลวงพ่อพูนนะคะ มาถึงต้นนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้มันเป็นต้นเดียวในกระถางนะคะ1ต้นในกระถาง ตัวนี้ไฟให้ไปที่80บาท80บาทนะคะ มีกี่ต้นนะ80นู่นด้วยนะคะนู่นก็น่าจะ1ต้นในกระถางนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้ค่ะตาละแม่กุสุมา ตาละแม่กุสุมานี่ไฟก็ให้ไป80นะคะ มันมีต้นเดียวนะคะ เอ๊ะมีอีกไหมนะ มันยังไม่เต็มฟอร์มเนาะ ปกติกระถาง5ไฟจะขาย100บาทรวดนะคะท่านผู้ชม อันนี้นะคะน้องคือเจ้าปอแก้ว แต่ไฟไม่รู้ว่าหน้าน้องอ่ะมันแบบ ท่านผู้ชมมันแปลกอยู่นะคะ มันขาวละมุนออกชมพูแบบเล็กๆนะคะ ใบมนๆกลมๆเนาะ ปกติเจ้าปอแก้วอ่ะไฟก็จะชอบหน้าชมพูนะคะ แต่เพิ่งเห็นเนี่ยต้นนี้นะคะ ไม่รู้แผงยังไงท่านผู้ชมลองดู เนี่ยค่ะ น้องละมุนละม่อมละไมละมิดมากเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยมีลูกค้าที่ชอบเจ้าปอแก้วอยู่นะคะกำลังเก็บแบบสะสมเนาะตัวนี้นะคะไม่แน่ใจว่าหน้าแผงหรือเปล่าแต่ใบกลมม็อก กลมม็อกจริงๆนะคะท่านผู้ชมไฟให้ไปที่100บาทเท่านั้นมีกระถางเดียวนะคะสำหรับหน้านี้ เนาะ100บาทนะคะท่านผู้ชม ยังไม่พอ ขอหวานกันต่อที่อสงไขยนะคะอสงไขยต้นนี้นะคะ150บาทค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ให้มันเป็นสีชมพูไปเลยนะคะ วันนี้150 บาทค่ะ แต่ว่ามีหลายชนิดอยู่นะคะท่านผู้ชมรอชมก่อนนะ ตัวนี้ชมพูทวีปนะคะ1ต้นในกระถางนะคะ100 บาทค่ะ เดี๋ยวไปรอหน่อได้เลย เพราะว่าเพื่อนๆเขาอ่ะมีหน่อกันหมดแล้ว ชุดที่ไฟส่งไปรอบที่แล้วนะคะ ตัวนี้เจ้าสาวต้นนี้มีต้นเดียวสำหรับป้ายโหดๆนะคะ แต่ว่าจะมีอีกค่ะ พื้นเขาตัวนี้จะเขียวเข้มนิดนึงเราจะป้ายตัดกันชัดนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะอยู่ที่220 บาทนะคะ220 บาท แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวไฟพาไปดูนะ ตัวนี้จะเป็นเกาะเกร็ดนะลูกค้า เนี่ยค่ะ ใหญ่ใบมีตำหนินะคะ ไซส์เนี้ยนะคะ น่าจะเป็นความหนาวหน้าหนาวนะคะ ความด่างก็เลยลดประมาณนี้ ตัวนี้เซลล์ไปให้150เหมือนเดิม มีหลายกระถางค่ะ150นะคะ ตัวนี้น้องคือเท้ารำไพป้ายแดงค่ะท่านผู้ชม เท้าลำไพป้ายแดงนะคะ ตัวนี้150 บาทค่ะ150 บาทใหญ่มากๆนะคะท่านผู้ชม ใหญ่ปลาล่ำปลาเหลือนะคะ ใหญ่เวอร์วังมากเลย ตัวนี้นางพญาค่ะ ป้ายเขียวกระถาง5นะคะ ตัวนี้150 บาทนะคะ จะมีเม็ดชมพูขึ้นมาอยู่นะคะท่านผู้ชม นางพญานะคะ ต้นนี้นะคะ ใครอยากได้ไปจริงๆด่างแบบเห็นไหมคะ ประมาณนี้ มีหน่อออกมาแล้วค่ะ อันนี้หลวงตาเมืองนะคะท่านผู้ชม หลวงตาเมืองนะคะ แต่ว่าหน่อเขาอะไม่ด่าง แต่อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าหนาวเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม้ด่าง อ่ะ หลวงตาเมืองต้นนี้นะ ลูกค้าเอาไป200 บาทค่ะ มีต้นเดียวนะคะ มีหน่อแล้วด้วย200 บาทนะคะท่านผู้ชม200 บาทเนาะ มาที่ฝั่งนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิตัวนี้มีหลายต้นนะคะ ตัวนี้100 บาทค่ะ นี่ ท่านผู้ชมหน้าเขากัดแล้วด่างแล้วกัดชมพูชมพูเลย ชมพูปลาล่ำปลาเหลือเลยนะคะ ก็แค่ปัจจัยที่ไล่ใจหนึ่งคนก็คงไม่มีเหตุผลเฮาทนต่อไป อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับฝ้ายเลยนะคะ แต่ว่า พอบอกว่าเจ้าจักรพรรดิหน้าชมพูนะคะ ฟีลลิ่งในการร้องเพลงเนื้อเพลงก็จำขึ้นมาได้ทันทีเลยนะคะท่านผู้ชม เนาะสนุกสนานเฮฮากันไปนะคะ อารมณ์ดีเมื่อวานได้ดอกไม้ช่อโตนะท่านผู้ชม เพราะว่าไปรับกระโดดจำรับมาด้วยนะ <laughs> อันนี้นะคะ100 บาทนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะท่านผู้ชม จริงๆเจ้าจักรพรรดิมีหลายต้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสุนทรภู่นะคะท่านผู้ชม สุนทรภู่บอนใบหนาๆเข้มๆเลย ตัวนี้มีสำรองมีหลายกระถางนะคะบอนเก่านะ100 บาทค่ะท่านผู้ชมก้านแข็งๆเลยค่ะ หน้าเข้มๆนะคะ หน้าเข้มๆเลยนะคะนี่ จริงๆอ่ะไฟก็อยากรวบรวมส่งวันนี้บ้างก็มีนะคะแต่ว่าทีเนี้ย เดี๋ยวดูออเดอร์ก่อนเนาะว่าลูกค้าจะวันนี้ลูกค้าจะแบบมีลูกค้าสนใจมากน้อยเพียงใดนะคะ ถ้ารวบรวมออเดอร์ได้ก่อน9 โมง 10 โมงเราแพ็คทันเราก็อยากส่งเลย แล้วก็ค่อยไป ดูรอบอีกทีหนึ่งในวันจันทร์นะคะอันนี้นพเก้า100 บาทค่ะ นพเก้าด่างนะคะจะมี2หน้าวันนี้ มีหน้าแดงแล้วด่างเหลืองแบบนี้ด่างขาวต้นละ100 บาทนะคะ เนี่ยค่ะหน้านี้100 บาทมีหลายต้นอยู่นะคะแต่ถ้ามันอีกหน้านึงอะค่ะมันจะเป็นพื้นเขียวหน่อย เนี่ยค่ะ ถ้าสมัยก่อนเขาก็จะไม่ค่อย นิยมกันนะคะเนาะแต่ว่ามันเป็นแล้วแต่ความชอบนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็100 บาทนะคะ พื้นเขียวแล้วด่างเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เจ้าจักรพรรดิ100นะท่านผู้ชม เจ้าจักรพรรดิอะเนาะ นี่ที่ไฟบอกเจ้าสาว ตัวนี้ไฟก็ให้180เท่าเดิมนะลูกค้า180เท่าเดิมนะคะ ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นมหาราช มหาราชตัวนี้150 บาทนะคะกระถาง5กัดแจ่มๆนะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีไก่ทองประเสริฐต้นละ100 บาท ตัวนี้มีหลายต้นอยู่นะคะท่านผู้ชม100 บาทเนาะ วันนี้รู้สึกว่าไม้ตู้นี้จะหลากหลายนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นชินนะคะน้องชินบัญชร100 บาทค่ะ ชินบัญชร100 บาท อันนี้บุพเพสันนิวาสนะคะ ตัวนี้น้องมีหน่อนะคะลูกค้าน้องมีหน่อเนาะ ด่างแล้วด้วยนะคะตัวนี้เอาไป150 บาทนะคะ150 บาทนะคะบุพเพสันนิวาสนะ เนาะไฟมีทิพวารีอะลูกค้าแต่เป็นกระถาง4นะคะ ฟอร์มแบบ ฟอร์มเต็มกระถาง4อะค่ะแต่ไม่ใช่นี้เนาะนี่กระถาง5เนาะกระถาง5ไฟขาย100กระถาง4นะไฟให้ต้นละ50นะลูกค้าเผื่อใครสนใจเนาะ มันอยู่อีกตู้หนึ่งถ้าใครสนใจก็แจ้งไฟได้นะคะเต็มกระถาง4ล้นๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น หน้าแผงของเพชรบ้านปทุมก็คือไม่ป้ายนะคะ ตัวนี้ไม่ป้ายอยู่ในกระถาง5ล้นๆนะคะไป80 บาทนะคะ ตัวนี้แสงสุวรรณนะคะแสงสุวรรณกระถาง5ลูกค้า100 บาทค่ะ ใบเรียวๆยาวๆเลยก้านแข็งๆ100 บาทนะคะแสงสุวรรณ ตัวนั้นนะคะลูกค้าจะเป็น เศรษฐีสุพรรณ100 บาทหน้าชมพูอองตองเลยนะคะ น่ะชมพูอองตองเลย นี่ก็เป็นอสงไขย150จะมีนางรักสดต้นนี้เชียร์เลยเพราะว่าหินต้นเดียวที่มีกระถาง5นะคะลูกค้า120 บาทต้นนี้เอาไปเลยนะคะป้ายเขียวแบบสำหรับลูกค้าที่ชอบเขียวอีเลยนะคะเขียวสดเลยนะ อาจารย์คงนะคะ หน้าแบบนี้มีต้นเดียวนะคะลูกค้าเอาไป100 บาทค่ะ ต้นเดียวนะคะมีต้นเดียว ตัวนี้จะเป็นนารีบุรพาค่ะ นารีบุรพานะคะลูกค้ามันจะย่อม กว่า150หน่อย อ่ะ ไฟให้ไปที่130นะคะ130เนาะ130 บาทเนี่ยเห็นไหมคะ130 บาท ยักษ์ปักหลั่นค่ะลูกค้ายักษ์ปักหลั่นต้นนี้ ใบมีตำหนินะคะขอคุณรับได้เนาะแต่ต้นใหญ่มาก นี่ค่ะกระถาง5นะคะ150 บาทค่ะ150 บาทนะ อุ้ยอันนั้นไก่ทองประเสริฐแผงแดงทั้งใบเลยค่ะ นู่นต้นนั้น100 บาทนะคะหลังนพเก้าเนาะ100 บาทตัวนั้นจะเป็นโซนเจ้าจักรพรรดิฟอร์ม100นะคะท่านผู้ชม วันนี้สวยมาก อ่ะอันนี้นาลี130เนาะมันย่อมกว่า150นิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าออกใบ2ใบนะก็จะเท่าไซส์150ได้แล้วนะคะ อันนี้ค่ะ น้องชื่อว่าสีกาญจนาภิเษกเจน1ก็คือไม่ใช่หน้าชมพูมีหน่อออกมาแล้ว1หน่อกำลังตามมาอีก1หน่อค่ะลูกค้า200 บาทค่ะต้นนี้ นะเหมือนได้ไปแบบ1ต้นใหญ่กับ2หน่อนะคะ ตัวนี้นะคะน้องชื่อว่ามัคควานรังสรรค์ป้ายสวยๆโหดๆแดงๆป้ายโหดเหมือนไปโกรธใครมานะคะ100 บาทค่ะท่านผู้ชม100 บาทนะคะตัวนั้นเพชรบ้านปทุม150นะคะฟอร์มเพชรบ้านปทุม150มีหลายกระถางนะท่านผู้ชมล็อตนี้นะคะ ยังเหลืออยู่นะแต่น่าจะได้ล็อต2ล็อตก็น่าจะหมดแล้วนะคะ อันนี้คือทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญที่150 บาทป้ายแดงโหด โหดแบบสุดๆนะคะแทบจะแบบแต่ใบล่างเขาป้ายนะคะนี่ เชื้อแดงดีนะคะ แดงดีสีไม่ตกเลยนะคะสำหรับ ทรัพย์เจริญต้นเมื่อสักครู่นี้นะ สวยมากๆเลยเนอะท่านผู้ชม เป็นบอนที่มีเสน่ห์มากอันนั้นวิชุดาแผง ใครชอบบอนแผงคะมีหน่อแล้วด้วยเนี่ยค่ะ กัดแบบนี้100 บาทค่ะมีหน่อแล้วด้วยนะคะได้ไปกระถาง5นะคะดินใหญ่ๆแบบ สุดคุ้มไปเลยท่านผู้ชมเนาะ ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะจะทราบว่า คือได้ตะกร้าใหญ่เบิ่มๆเลยนะคะแล้วยิ่งถ้าซื้อครบ500อ่ะส่งฟรีนะคะเหมือนแทบจะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าส่งนะคะ เทพสายลุงนะคะจะเป็นด่างแข้งเนาะ100 บาทค่ะ นี่ก็มี100 บาท แทบเหมือนแบบ เป็นส่งฟรีอะนะคะถ้าเกิดว่า ซื้อครบ500นะคะ ใครอยากได้เพชรจอมทองต้นนั้นไปตั้งแม่ทำพันธุ์มั้งคะ จริงๆฝ้ายว่าน่าจะผ่าได้แล้วนะคะนะ450ค่ะท่านผู้ชม นี่เลยค่ะต้นนี้450นะคะเนาะ จริงๆฝ้ายแบบว่าจะเอาไปผ่านั่นแหละแต่ว่าแบ่งขายไปก่อนนะท่านผู้ชมเผื่อใครสนใจเผื่อใครอยากได้เนาะ ให้ลูกค้าเอาไปก่อน ตัวนี้ค่ะคุ้มทรัพย์ คุ้มทรัพย์100 บาท หน้าเข้มๆนะคะ เข้มๆทะมึนทะมึนหน่อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ผ่า อันนี้สุดปรารถนานะคะ สุดปรารถนา100 บาทค่ะต้นใหญ่ๆโตๆโอ้โหจัมโบ้มากๆเลย ตัวนั้นน่ะมณีนาราลูกค้านานแล้วนะ เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าจะเอาไว้ผ่าคือจะผ่าล็อตเดียวกันนะคะพวกกิติมาเจนจิลา เนี่ยเนาะกิติมาเจนจิลา เพชรจอมทองนะคะ มณีนาราใครสนใจคะกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลย250นะคะลูกค้า250นะคะ เนาะแบ่งเพชรจอมทองกับมณีนาราไปให้ลูกค้าจริงๆอ่ะฝ้ายจะพูดเลยนะว่าอันนี้มันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลเนาะสำหรับฝ้ายนะในความคิดฝ้ายฝ้ายคิดว่าไม้ทุกตัวมีความสวยทุกตัวไม่ว่าจะเป็นบอนแผงหรือว่า บอนแม้กระทั่งบอนที่เขาผ่ามาแล้วมันไม่ด่างอะค่ะเพราะว่าหนึ่งในการเต็มฟอร์มของเขาอะค่ะมันจะสวย ตัวอย่างเช่น นางวิชุดาต้นนี้ค่ะ เขาผ่าแผงเนี่ยค่ะเห็นไหมคะใบเขาทรงใบจะแปลกจากเดิม นะคะก็มีความแปลกไปอีกแบบหนึ่งแล้วจะกัดสีเห็นไหมคะแต่เมื่อเต็มฟอร์มอะค่ะ เราก็จะมองเห็นถึงความสวยความแปลกตาของเขาที่แบบว่ามันแผงมันไม่ค่อยมีใครเหมือนนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นฝ้ายในความคิดฝ้ายนะเนี่ยแม้กระทั่งนพเก้าที่พื้นเขียว คือทุกตัวสวยหมดหรือหน้าแดง เนี่ยค่ะ เขามีความสวยเป็นของเขาเนาะในความคิดฝ้ายนะเหมือนคนเราอะเนาะในคนเราแต่ละคนนะคะก็มีความสวยในแบบฉบับของตัวเองนะคะถ้าเรา เลือกมองแล้วก็ คือมันจะมีความสวยของเขาอยู่ในตัวของเขาเองนะทุกวันนี้ฝ้ายมองไม้คือ แบบว่าจริงๆแทบไม่ได้มอง สายพันธุ์อะไรเพราะว่าหนึ่งมันสวยจริงๆค่ะเนี่ย เห็นไหมคะวิชุดา พอต้นโตหน้าเต็มก็สวย เนาะ ทศกัณฐ์พอกัดสีเต็มฟอร์มได้ก็สวย ทุกตัวเลยแววมายุรา พอฟอร์มเต็มกัดสีเต็มก็สวยนะคะทุกต้นเนาะถ้ากัดสีเต็มฟอร์มเต็มฟอร์มสวยสวยหมดเลย นะคะเนาะ นี่ค่ะมาดูตู้นี้เนาะแต่ว่าตู้นี้จะไม่ได้ทุกต้นเพราะว่าแม่ฝ้ายเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปนะคะแต่มองดูแล้วมีหลายต้นที่ฟอร์มได้สวยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไม่เว้นแม้กระทั่งนางวิชุดาต้นนี้นะคะนางวิชุดาต้นนี้มี2หน่อลูกค้า2หน่อนะคะต้นนี้ แล้วต้นใหญ่มากนะคะต้นนี้เอาไปที่200บาทนะท่านผู้ชม เอาไป180ดีกว่าท่านผู้ชม180บาทเนาะ ตัวนี้ก็ส่งขายเห็นไหมคะ ตอนนี้ น่าจะขาวๆคลีนๆกัดชมพูหน่อยๆแต่เมื่อเต็มฟอร์มอะค่ะเขาจะสวยเองฟอร์มเนี้ยก็150บาท ตัวนั้นนะคะเศรษฐีเงินล้านปราสาททองเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยนะคะ200เอาไป200ลูกค้าเพราะว่ามันมี2ใบเนาะที่มันหลุดด่างออกมานะคะ เอาไป200บาทต้นใหญ่นะคะ นี่เชียร์อัพตัวนี้อีกต้นหนึ่งค่ะ โชคล่ำซำ โชคล่ำซำลูกค้า ตัวนี้180บาทสวยมาก สีไม่รู้ชัดหรือเปล่าเนาะฝ้ายไม่ได้ยกขึ้นแต่สวยจริงๆนะคะ180บาท <laughs> ต้นนี้นะคะดารานพรัตน์ล้นกระถาง5ล้นแบบ ลูกค้าไปเปลี่ยนกระถาง5กระถาง10จริงๆรอผ่าเลยค่ะเพราะว่านานแล้ว นี่ค่ะ500บาทค่ะลูกค้า จริงๆเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยต้นเนี้ยเพราะนานแล้วนะคะ แต่ดารานพรัตน์หัวจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะลูกค้ามันจะยาวๆหน่อย แต่ก็โอเคนะคะไส้ในไม่เยอะมันจะได้แบบว่า มันจะได้หลายชิ้นนะคะท่านผู้ชม ผิวๆเขาอะเนาะ อันเนี้ย500บาทนะคะอันนี้ล้นนะคะสุดมือนะคะ เปลี่ยนกระถาง5เอาเปลี่ยนเนี่ยตอนนี้กระถาง5นะคะลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8กระถาง10เลยนะคะใหญ่มาก ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปเนาะแม่ฝ้ายเปลี่ยนไปเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าคุณปัจจนึกเอ่ยนะคะเรือสุพรรณหงษ์อุสามณีหลายต้นเลยนะคะเปลี่ยนจริงๆยังไม่ได้ฟอร์มเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวอาจจะได้แป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นรัตนสินแผงค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้า150บาท อุ้ย นี่ค่ะติดใบนั้นมาเลยป้ายเงินเงินเลยค่ะท่านผู้ชมป้ายเงินเงินเลยนะคะ150บาทเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมตู้นี้นะคะ สวยอีกตู้หนึ่งเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเพชรบ้านปทุมฟอร์มเนี้ย ท่านผู้ชม150ที่ไฟบอกว่าเหลือประมาณตอนนี้นะเพชรบ้านปทุมฟอร์มเต็มๆเหลือประมาณ4กระถาง5กระถางเองนะคะท่านผู้ชม นี่คุ้มทรัพย์100ฟอร์มเต็มๆเลยนะคะ นี่มีเจ้าปอแก้วตัวนี้หน้าชมพูเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะเมื่อกี้หน้าขาวๆคลีนๆ อันนี้นะคะหน้าชมพูเลยนะ150 บาทค่ะเปิดหน้าแล้วค่ะ สีจริงคือแบบนะคะชมพูชมพูนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้ดารานพรัตน์ค่ะจะป้ายน้อยหน่อยนะลูกค้ามันจะสะกิดเห็นไหมคะสะกิดสะกิด ตัวนี้